สวัสดีครับพี่น้อง FC ลาลลินฟาร์มนะครับ วันนี้อากาศดีเราจะมาตัดหญ้ากินนีบอมบาซ่า กินนีสีม่วง ปนกันไปเลย คละกันไปเลยนะวันนี้ตอแรกนะครับ ตอแรกงอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับ เราสั่งมาแล้วเราไม่รู้ว่าเขาให้พันธุ์เก่าค้างเก่าปีที่แล้วหรือว่าพันธุ์ใหม่เกินไปแล้วมันยังไม่ถึงระยะฟักตัวก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็นี่ครับ งอกเป็นกระหย่อมกระหย่อม นะครับ ความสูงก็เนี่ยครับประมาณ ความสูงนะครับ อันนี้คือยังไม่เต็มที่นะครับความสูงก็ประมาณนี้ ในถ้าตัวที่สวยหน่อยก็ นะครับ กินนี อันนี้น่าจะเป็นกินนีบอมบาซ่า ถ้าโซนทางนู้นจะเป็นกินนีสี เนี่ยครับระดับนี้แล้ว <laughs> นู่นเกือบท่วมหัว ถ้าตัวสูงหน่อยฝนตกมานู่นครับทางนู้นล้มระเนระนาดเลยครับมันงามมากตรงนู้น อันนี้ตอนหว่านนี่เรา ก่อนหว่านเราใส่ปุ๋ยขี้วัวรองพื้นเต็มพื้นที่เลยแล้วก็ปั่นเลย งอกมาเยอะครับรอดูตอนแรกตัดแล้วเป็นยังไงนะครับ เราดูตอนสองว่าจะ เขาก็จะขยายแบบไหนหญ้ากินนีนี่ก็เพิ่งเคยปลูกครั้งแรกเหมือนกัน นะครับเพิ่งปลูกครั้งแรกของฟาร์มนี้เหมือนกันนะครับลองดู คือบอกแล้วว่าฟาร์มเราเน้นหญ้าหลายชนิด เสิร์ฟเมนูอาหารแต่ละวันไม่ซ้ำกัน กินแบบ เป็นแบบเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับที่ตัดนี่ครับที่ตัดไปเมื่อกี้ตัดนิดเดียวนะครับแป๊บเดียวตัดง่ายครับหญ้ากินนีนี่ คือ ต้นใหญ่คิดว่าจะแข็งที่ไหนได้ครับตัดแบบ ตัดง่ายกว่าแพงโกล่า ง่ายกว่านะครับมันไม่ดึงเครื่องแล้วก็ตัดขาดง่ายเดี๋ยวมาดูครับพามาดู ว่า ชื่นชอบกันขนาดไหน ตอนตัดนี้ชะเง้อชะแงมองแล้วมองอีก <laughs> แต่ละตัวตอนนี้ไม่สนใจเจ้าของเลยนะครับ นี่ เป็นไงเด็กๆนี่นะครับมีหญ้าอื่นปนก็เขียวงามพอกันนะครับอ่อนมากนะครับ แม่ทองขาว แม่ อ่ะ บัวขาว บัวขาวดม
นี่เหรออันนี้หญ้ากินนีเหรอ
นี่นะครับหญ้ากินนี
ให้เหมือนหญ้าคาจัง
ไม้ลำพึ่งใหญ่เลยนะครับที่เป็นอย่างนี้ ที่เขา ปลูกขายกันข้างทางเป็นมัดๆนะ7 มัด 100อะไรนั่นครับนั่นแหละ เนี่ยครับวันนี้ เมนูอาหารเย็นเต็มที่เลยครับวันนี้จุกแน่นอนวันนี้ ทุกวันนี้วัวเราไม่กินฟางครับดูฟางที่ให้ไว้ ไม่กินเลยเพราะว่าช่วงนี้หญ้าเราเยอะ ก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่อิ่มคิดว่าจะเคี้ยวเอื้องไม่เคี้ยวแต่วันนี้ก็จะไม่ให้ฟางนะครับให้แต่หญ้านี่แหละ ดูครับกินหญ้าดูขี้ไม่กี่วัน ขี้ตามข้อไม่กี่วันเยอะมาก เราก็พอดีเขาเข้าหน้าฝนแล้วก็เตรียมใส่นาใส่ปลูกหญ้าต่อ ดู สองตัวนี้แคลอรี่นี่ตะกะมาก จุกๆครับวันนี้บอกเลยว่าจุกๆ เย็นนี้หลับสบายแน่นอนหนูหนูนอนเคี้ยวเอื้องคือเงือบเงือบแน่นอน ไป มีความสุขเหลือเกิน คนเหมือนวัวนี่เลย ดู
พูดถึงไลฟ์ขายของอะไรไม่เห็นมีเลย
เป็นยังไง